เข้มมุก อยากให้เป็นแฟนกัน ต้องทำอย่างไรนะครับแฟนคลับ ต้องทำยังไงครับ อยากสนับสนุนช่องนี้นะครับโอนเงินได้ที่เลขที่บัญชีที่ผมให้ไว้ในคอมเมนต์ของ YouTube หรือ Super Thanks ก็ได้นะครับ แม่โมเมนต์มีน้อยนะครับ ก็แฟนคลับก็ยังรักและคิดถึงเข้มมุก ทำยังไงดี นะครับ สำหรับผมนะ เป็นผมนะผมยังใช้หลักปรัชญาคือจริงๆก่อนหน้านี้ ผมวิเคราะห์ไปว่า หนุนให้เขาเล่นหนังใช่ไหมแล้วเราช่วยไปดูแต่ตอนนี้หนังมันก็ยังไม่โผล่มา ใช่ไหมครับแล้วก็ ทำอะไรคู่กัน ก็ช่วยส่งปลาวาฬอะไรเขาก็ยังไม่มานะครับ ซึ่งตรงนี้มันตีความได้หลายมุมนะ จริงๆเหตุผลหลักๆมันก็มีอยู่ 3-4 อย่างเท่าที่เราคิดกันได้นะ แต่ผมยังไม่อยากไปลงลึกหรือให้กดโหวตเหตุผล นะครับแต่เดี๋ยวถ้ามีจังหวะจะมานั้นเร็วๆนะแล้วเดี๋ยวผมจะไป ด้วยข้อสรุปของผมนะครับ เหตุผลที่1เหตุผลแรงๆคือมุก ไปกับ ไฮโซ แต่เหตุผลข้อนี้ มันทำไมเงียบไปหรือเขากลัวโดนกระแสผมว่าเขาไม่น่าจะกลัวนะ แล้วก็ไม่ได้มีงานแสดงในช่วงนี้ก็ไม่ต้องยิ่งไม่ต้องกลัวเลยผมก็ไม่รู้ว่า มันอาจจะเพราะไม่คลิกกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ นั่นแหละ ผมก็เลยมองว่าเหตุผลข้อนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรืออาจจะใช่ก็ได้นะ ใครคิดว่าใช่กด1มาแล้วกัน ไหนไหนมาก็ให้กดซะหน่อย กด1นะเหตุผลต่อมาบางคนบอกว่าเข้ม มีแฟนแล้วไปกับผู้หญิงคนอื่น แต่เราก็ไม่เห็นไงผมไม่เชื่อว่าโลกโซเชียลยุคนี้จะมาปิดบังอะไรได้แล้วประเด็นคือเข้มก็มีข่าวมาตลอดแล้วมันก็ไม่มีถูกไหม หรือมีแล้วเลิกไปแล้วอะไรก็ต้องคือมันจะปิดได้เนียนขนาดนั้นเลยหรือ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ2ไหนใครเชื่อว่ากดข้อ2เข้มมีแฟนแล้วกดมา ข้อ3เนี่ย มุกมองว่าเข้มไม่ใช่สเปค ก็อาจจะเป็นไปได้นะใครคิดว่าเป็นข้อ3มากดมาแต่อย่างที่บอกไงโอ้โหแบบผู้หญิงถ้ามองแค่เป็นเพื่อนทำไมใกล้ชิดกันขนาดนี้ มันก็ดูแปลกๆนะแต่หรือว่าข้อนี้อาจจะมีอยู่ครึ่งหนึ่งคือโดย อะไรต่างๆเขาอาจจะชอบเข้มแต่เรื่องไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันก็เลยยังตัดสินไม่ได้หรือเปล่า แต่ดูจากการสัมภาษณ์ดูอะไรนะต่อให้ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันผมว่าก็ไปด้วยกันได้นะดูเขาก็เกี่ยวกลมเกลียวกันเหนียวแน่นแล้วมันดูมากกับเพื่อนเสมอมานะดังนั้นเนี่ยข้อ3ผมก็ยังไม่บายนะ ตกลงอันนี้ต้องเปลี่ยนคลิปป่ะเป็นเหตุผลที่ทำไมยังไม่เป็นแฟนกันแต่ว่าไม่เป็นไร หรือจะเปลี่ยนอีกอันนึงเอาไว้คลิปหน้าก็ได้อ่ะเอาคลิปนี้เอาเหตุผลแล้วกันนะแล้วคลิปหน้าบอกอยากให้เป็นแฟนกันทำยังไง นะไหนๆก็มาแล้ว นะ กด3ใช่ไหม ผมก็ยังไม่บายนะ มันดู คือจริงๆทั้ง3ข้อนี่มันก็ดูเป็นไปได้หมดนะ แต่ว่ามันก็มีเหตุผลมาแย้งไง มันก็เลยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร นะ เป็นปริศนาลับของยุทธจักรทำไมรีดเค้นแม่หนิงแต่อย่าไปรีดเค้นมากนะเดี๋ยวมันก็จะยิ่ง จริงๆผมมีหลักอีกอันนึงนะเรียกว่าหลักอูเว่ยนะครับกระทำโดยไม่กระทำนะครับแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอะเหตุผลข้อที่3ไปแล้ว เหตุผลข้อที่4ผมว่าแม่งคิดไปคิดมาอาจจะเป็นเหตุผลข้อที่4เนี่ยนะ คือเข้มติด นะเข้มติดเนี่ย จำได้ไหมที่มีการสัมภาษณ์ทิ้งนึงบอกอุ้ยเขาไม่เหงาหรอกเขา อะไรแบบเนี้ย แล้วก็บอกลองจีบใครสักคนสิ ซึ่งอ่ะพอพูดประโยคนี้มันก็ไปแย้งกับเหตุผลข้อเดิมนะ ถ้าเกิดเข้มไปจีบใครแล้วอะแล้วมุกจะมาพูดว่าลองจีบใครสักคนหรอ ถูกไหมโอเคถึงแม้คนบอกนานมาแล้ว แต่ ก่อนหน้านี้เข้มก็มีข่าว กับคนนั้นคนนี้มาตลอดถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าลองจีบใครสักคนเนี่ยมันดูเหมือนกับเข้มไม่เคยจีบใครเลยปะ ถ้าเป็นการมุกจะพูดอย่างนี้หรือ นั่นแหละสิเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ความติดก็ได้แต่เขาไม่ต้องไปโจมตีนะผมยึดหลักอู่เว่ยนะครับตอนนี้ผมค่อนข้างบายข้อ4หรือข้อ5คือเข้มไม่กล้าบอกว่าขอเป็นแฟนหรือว่าไม่กล้าบอกว่าขอจีบอะไรเงี้ย หรือบางทีคิดเอาเองว่า อ่ะ ก็ทำขนาดนี้ใช่ไหมครับเข้มก็เคยบอกไว้เองว่าอะไรครับ ประมาณเหมือนกับว่าดูแลได้แต่ว่าจีบไม่ได้อะไรประมาณนี้คือเหมือนก็ไม่จีบไม่เป็นแต่ดูแลได้อะไรเงี้ยแต่ผู้หญิงเขาต้องการคำพูดด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะหรือข้อ6ก็นี่แหละข้อ6ก็เกิดจากการผสมกันของ 2-3 ข้อเนี้ยของ 4-5 เนี่ย คือ พอมันอย่างเงี้ยเข้มกับติดมุกเขาก็เป็นผู้หญิงยุคเก่าที่ผู้ชายจะต้องบอก นะให้ชัดเจนเงี้ย บวกกันหลายๆอย่างมันก็เลยยังไม่คลิกกัน นะครับ แล้วมันก็มีเหตุผลเพิ่มเป็นข้อที่7นะซึ่ง มันจะเป็นที่มาของคลิปหน้าจริงๆตอนแรกจะทำเป็นคลิปนี้ก็คือ เฮ้ย แฟนคลับบางทีก็ไปกดดัน ด้วยอะไรด้วยไงคือต้องมองอย่างนี้ว่าแฟนคลับก็รักแหละแล้วก็ไปแบบอย่างนั้นอย่างนี้ไง แต่ลองสังเกตไหม วัยรุ่นเนี่ยมันมีความเปราะบางทางจิตใจเยอะ เคยได้ยินไหม ที่แบบว่า พอจีบกันแล้วไปโดนแซวหน่อยปุ๊บแบบสุดท้ายเปแล้วก็ แยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันคล้ายๆกันไงคือถ้าเราพยายามไป อะไรแบบเหมือนกับว่าใส่ ความพยายามเข้าไปเชียร์เข้าไปอะไรเยอะไปเนี่ยคือไม่ใช่บอกห้ามเชียร์นะแต่เชียร์แบบ มีความน่ารักหรืออะไรแบบเนี้ย หรืออย่างเขาไปเล่นคู่กับคนอื่นเราก็ควรจะเชียร์ไปหรืออะไรไปแต่ว่าคือเราต้องแบ่งเป็นสองส่วนในจอกับนอกจออะไรอย่างเงี้ย ผมยังเชื่อถ้าเราสร้างสภาพแวดล้อมที่มันดีอะ จะเปย์หรือจะอะไรแบบเนี้ยก็ตามความเหมาะสมแต่ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไร หรือทั้งหมดอะให้มันเป็นสภาพแวดล้อมที่มันเชิงบวกมีแต่ความ happy อะไรเงี้ย อ้าวแฟนคลับบอกเอาก่อนหน้านี้ก็ happy ใช่ก่อนหน้านี้ happy แต่ มันเกิดความติดมันเกิดจากอะไรหลายๆอย่างไงมันต้องใช้เวลาอย่างเงี้ยเราก็ต้องสร้างสภาพแวดล้อมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่แน่นอนมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ มุก ไฮโซหรือเปล่า แต่มันแปลกตรงที่ว่ามันเงียบไง ผมก็เลยยังมองในอีกมุมหนึ่งว่าเขาก็คือลองเปิดใจไฮโซเพราะว่าทางเข้มไม่มาสักทีไงไม่มาจีบเขาไม่บอกว่าจีบไม่รักอะไรแบบเนี้ยสักทีหรือเปล่า คืออันเนี้ยต้องฟังก่อนนะ ตอนนี้ผมพยายามมองแบบโอ้เว้ยก็คือไม่กระทำพยายามมองแล้วก็ไม่ได้มองว่าใครผิดหรือใครถูกแต่แค่มองสถานการณ์เข้าใจไหมต้องย้ำคำนี้นะแล้วผมคิดว่าไอเดียแบบนี้มันดีต่อเข้มมุก นะเพราะไม่งั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าวัยรุ่น เขาจะเกินรุ่นแล้วแหละแต่ว่าคนยุคนี้ โตเป็นผู้ใหญ่ช้าหรือแก่ช้าแน่นอนทุกคนรวยหาเงินได้แต่ว่าอันนั้นก็คือความเป็นผู้ใหญ่ในการทำงาน แต่ความเป็นผู้ใหญ่ในการใช้ชีวิตหรือการมีแฟนเนี่ยมันอาจจะยังเป็นแนววัยรุ่นอยู่หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ นะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปรีดเค้นแม่หนิงนะ คือบางที เราไปยุ่งกับเขามากไปมันก็ไม่ดีเอาเป็นว่าโอ้เว้ยนะเดี๋ยวจะทำคลิปอีกอันหนึ่งโอ้เว้ยนะสรุปเลยก็คือว่ามันไม่รู้เลยแต่ผมค่อนข้างเอียงมาทาง ความติด แล้วก็แบบนั่นแหละการไม่ยอมบอกนะซึ่งบอกว่าไม่ใช่ความผิดเข้มขณะเดียวกันผู้หญิงเนี่ยก็ไม่เป็นฝ่ายจีบหรืออะไรแบบนี้มันเลยไม่ลงตัวนะ อันนี้ก็เป็นสมมติฐานหนึ่งนะ มันดูเหมือนเป็นสมมติฐานที่ไม่ค่อยมีเหตุผลนะถ้าเหตุผลเห็นชัดๆก็คือไฮโซถูกไหม แต่นั่นแหละมันก็ดันมีข้อแย้งไง ส่วนไอเหตุผลที่ผมว่าเนี่ยนะ มันก็ดูเป็นไปได้มันดูเป็นไปได้ยากแต่มันก็ยังไม่มีข้อแย้งนะ ข้อแย้งคือมันมองไม่เห็น มันไม่มีตัวอย่างไม่มีหลักฐานถูกปะแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะอ่ะเชื่อข้อไหนกดมานะครับ1 2 3 4 5 6 7แต่ผมฟังนะที่ผมเศร้าสุดคืออะไรรู้ไหม คุณเหลาเนี่ยแบบเมนเยอะมากแล้วพอผมบอกอะไรแบบเนี้ยคุณเหลาก็เขียนคำหนึ่งนะผมก็เศร้าแทนเนี่ยเศร้ากับคุณเหลานะบอกว่ามันเศร้าแต่ไม่รู้ว่าเศร้าอะไรก็คงจะเศร้าจากเข้มมุกนี่แหละ แต่ไม่เป็นไรคุณเหลาเราก็สู้กันต่อไปแล้วเราแบบ มองแบบสบายใจ นะครับมองแบบสบายใจอ่ะทิ้งท้ายคำหนึ่ง คำว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเนี่ยมันตีความได้หลายมุม นะครับ คือมองในมุมหนึ่งเนี่ย เหมือนกับเข้มอ่ะก็ไม่อยากจะแพ้ไงไม่อยากคือบางทีมันเสียหน้ามันโดนปฏิเสธใช่ไหมเขาก็เลยไม่อยากจะไประบุว่าจีบไงแต่บางทีผู้ชายก็ต้องเทคนิคบ้างถูกไหมอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะอย่างที่บอกมุมมองผมคืออู่เว่ย นะครับกระทำหรือไม่กระทำไม่ว่าใครไม่แต่ทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังมันเลยเป็นแบบนี้หรือเปล่า เข้าใจไหม แล้วแบบ พออย่างเงี้ยมุกเขาก็เอ๊ะแล้วยังไงความชัดเจนอะไรเงี้ยไอ้เรื่องผู้หญิงชอบความชัดเจนเนี่ยผมไปคุยกับรุ่นพี่รุ่นพี่ผมไม่เคยพูดคำนี้กับมึงเอาอ่ะแต่เคช่างมันเถอะเอาเป็นว่าไปคลิปหน้าแล้วกันนะไอ้เรื่องอูเว่ยเนี่ยนะอยากสนับสนุนช่องนี้โอนเงินได้ที่เลขที่บัญชีที่ผมให้ไว้ในคอมเมนต์ของ YouTube หรือ Super Thanks มาก็ได้นะครับสวัสดีครับ